วระเบิดเดี๋ยวนี้ตามมาติดๆนะครับเป็น ในการแข่งขันในสายบีนะครับรองน้ำที่หนึ่งเทพพิบูลชัย โรงพยาบาลอากาศอำนวยรองน้ำที่สองขอนเจ้าปู่หนองยาใส่2 33ราชภัฏสกลนครรองน้ำที่สามเจ้าแม่ตะเคียนทองวัดไตรคุณอำเภออากาศอำนวยเอาละว่ามาเที่ยวนี้สายบีใครจะอยู่ใครจะไปเช่นกันกับสายเอตกมาแล้วตอนนี้เทพพิบูลชัยว่ายังไงขอนเจ้าปู่หนองยาไซวัดไทยราชภัฏสกลนครเจ้าแม่ตะเคียนทองมาจากไหนอากาศอำนวยเอาสองคนมาไม่ลงไม่จากกันตอนนี้สนุกสนานระแวง
บ่เห็นหงเลย
รอบนี้รอบที่สองใครจะอยู่ใครจะไปมาชมมาเชียร์กันท่านผู้ชม
นี่
ชมไปเยอะท่านผู้ชมครับเหลือเจ้าภาพครับอยู่ในรอบกลางครับรอบกลางครับรอบที่สอง รอบที่หนึ่งแล้วนะครับจากอากาศรอบที่สามจากอากาศใครจะเป็นใครครับ สามลำตกหนึ่งลำครับพี่น้องเอ๋ยสามลำตกหนึ่งลำต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างหนีเริ่มบีบเริ่มดีเริ่มกี้เริ่มแรงเริ่มจะแซงขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับหัวเรือยังดูเสมอกันหัวเรือยังดูเสมอกันยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกว่าใครเป็นใครมาวัดกันละตานี้พี่น้องเอ๋ย เอาละครับใครที่ก่อนได้ก่อนก่อนนะครับใครมาที่หลังก็เป็นโอ้โห
โอเคแป๊บนึง เอาใส่ละ
ไหลไหลไหล เข้าเส้น